นี่คือตู้ฝักไข่นะครับก็เอามาใส่ไว้ในนี่
ครับผม
อยู่ในนี่สี่สิบสิบแปดมื้อ
สิบแปดมื้ออุณหภูมิต้องอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
แม่นครับ อุณหภูมิในการฝักไข่เนี่ยคืออ่าอุณหภูมิปกติคืออยู่สามสิบแปดอ่าสามสิบแปดเอ่อสามสิบเจ็ดจุดแปดอ่าความแม่นครับอยู่ในนี่สิบแปดมื้อครับ
ครับผมหลังจากสิบแปดมื้อแล้ว
สิบแปดมื้อปุ๊บเราก็จะเอามาเข้าไว้ในตู้เกิด อันนี้
อันนี้คือตู้เกิด
อันนี้เป็นตู้เกิด
ครับผม
เป็นหยังคือต้องแยกนะครับ การฝักไข่ปกตินี่คือตู้ฟักกับตู้เกิดนี่สิอุณหภูมิต่างกัน
ครับผม ก็คือหลังจากสิบอ่าสิบแปดวัน เอามาไว้นี่
ครับ
จักมือเขาจึงอ่าออกออกมาเป็นตัวสิครับ
สามมือครับ
สามมือ
สามมือครับ
สามมือออกเลย
แม่นครับ
ครับผม
อันนี้ขาวๆนี่คือไก่ชิกกี้ครับไก่สวยงาม
ไก่สวยงาม
แม่น
ครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีเพื่อนเกษตรครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวพงกับสภาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการฟักไข่ของฟาร์มครูต้านะครับ เดี๋ยววิธีการฟักจังไดนะครับ ก่อนนำส่งลูกค้านะครับ เพิ่นเฮ็ดจังไดก่อนเดี๋ยวยังไงเราไป อขอคำแนะนำจากครูต้า สวัสดีครับครูต้าครับ
ครับผมครับสวัสดีครับอ่าผมไอ้ครูต้าครับผมหรือว่านายสัตวัฒน์ทองรัตน์เป็นเจ้าของฟาร์มไก่ครูต้าครับ
ครับผม ครับผม ครับครูต้าครับ เริ่มต้นก่อนที่เฮานี่ อ่าจะเอาไก่ส่งกับลูกค้านี่เริ่มต้นจากเก็บไข่มาแล้วเฮาเฮ็ดจังไดต่อครับ
ครับคืออ่าการฝักไก่ของเฮานี่ก็สิฝักอยู่ประมาณอ่ายี่สิบเอ็ดมื้อนะครับปกติแล้วก็คืออันดับแรกเฮาต้องไปเก็บไข่ก่อนครับไปเก็บไข่มาร่วมกันไว้ได้อาทิตย์หนึ่งยังค่อยเขาเขาเอาเข้าตู้ทีเดียว
ครับผม ก็คือคือหนึ่งอาทิตย์เขาจะพักเทื่อนึง
แม่นครับบ่ได้เอาเข้าทุกมื้อครับ
ครับผม อืม
ครับ ก็คือเก็บเก็บไข่มาร่วมกันไว้ครับ
ครับผม
อ่าการอ่าอ่าเก็บไข่ก็คือต้องมีอุณหภูมิที่ว่าดีบ่บ่บ่ร้อนเกินไปก็คืออุณหภูมิของเฮาทั่วไปนี่แหละ
ครับผมก่อนฟัก
ครับ แม่นครับก่อนฝักก็คือต้องเก็บไว้ในอุณหภูมิที่มีอากาศถ่ายเทบ่เอาบ่หยังคืออุณหภูมิบ่สูง
ครับผม ครับผม
ถ้าอุณหภูมิสูงปุ๊บนี่เชื้อมันสิเดินเดินปุ๊บเราก็อุณหภูมิมันบ่คงที่อุณหภูมิบ่ได้มันก็เฮ็ดให้เชื้อตาย
มันจะเฮ็ดให้ไข่เสีย
เฮ็ดให้ไข่เสียครับ
บ่สามารถมีลูกได้
แม่นครับคือบ่สามารถเจริญเติบโตในไข่ได้ก่อนแล้วต้องเก็บไข่อยู่ในอุณหภูมิที่ดีแล้วก็บ่ร้อนเกินไปบ่เย็นเกินไปอ่าอยู่ในอุณหภูมิบ้านเฮานี่แหละ
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับ
ครับผม หลังจากนั้นเขาก็เอามา
หลังจากนั้นก็เอามาใส่ไว้ในตู้ฝักครับ
ครับผม อันนี้คือตู้ฟัก
อันนี้คือตู้ฝักไข่นะครับก็เอามาใส่ไว้ในนี่
ครับผม
อยู่ในนี่สี่สิบสิบแปดมื้อ
สิบแปดมื้ออุณหภูมิต้องอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
แม่นครับ อุณหภูมิในการฝักไข่เนี่ยคืออ่าอุณหภูมิปกติคืออยู่สามสิบแปดอ่าสามสิบแปดเอ่อสามสิบเจ็ดจุดแปดอ่าความชื้นอยู่ประมาณหกสิบถึงหกสิบห้า
ครับผม
แม่นครับอ่าตัวนี้เครื่องก็สิลั่นไปนะครับเครื่องตัวนี้ก็สิเป็นเครื่องอ่าฝักไข่ก็สิเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดครับ
อืม ครับผม
ไม่จะเป็นระบบการพลิกไข่ตัวนี้ก็สิประมาณพลิกประมาณอ่าชั่วโมงชั่วโมงละเทื่อ นะก็สิกลับไข่ไปกลับไข่มานะครับระบบให้ให้ให้น้ำก็จะเป็นอ่าความชื้นนะครับเวลาความชื้นบ่พอมันก็สิอ่าความชื้นนะครับระบบกลับไข่ก็สิก็สิเป็นประมาณอ่าพลิกไปพลิกมาประมาณนี้ครับอ่านี่ครับมันก็สิกลับไข่
ค่อยๆกลับ
แม่นค่อยๆกลับครับกลับแห้งบ่ได้ไข่สิแตกครับ
ครับผม แล้วตู้นี่บรรจุได้จากฟองครับนี่
อ่าตู้นี้นี่ประมาณอ่าเกือบ สองพัน ครับ หนึ่ง
เกือบสองพัน
พันเก้าร้อยสามสิบหกฟอง
อืม
กะกะอยู่บ่กี่ฟองก็สิเป็น สองพัน ฟองนะครับ
เราเอามาไว้ในตู้นี่จักมือครับครูครับ
สิบแปดมื้อครับ
สิบแปดมือ
แม่นครับสิบแปดมื้อเพราะว่าไก่นี่เป็นหยังอ่าในฟาร์มของเราเองนี่สิเป็นการแยกตู้ฟักอาจจะมีตู้ฟักตู้ฟักตั้งหากแล้วก็ตู้เกิดตั้งหาก
ครับ ครับผมเราจะรู้ได้ไงว่าในตู้เอ่อเขาใส่มือไหนมือไหนครับมีการบ่งชี้อย่างไรนะครับ
อ่า มีการเขียนไว้ครับเขียนไว้ใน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 ไข่
เขียนไว้ในตัวไข่ ครับผม
ก็จะเป็นการเขียนเบอร์แล้วก็เราก็จะมีสมุดจดบันทึกว่าเบอร์นี้นี่เขาวันที่เท่าใดแม่นครับแล้วก็จะรู้ว่าไข่ชุดนี้นี่เขามื้อใดสิเกิดมื้อใดสามารถกำหนดมื้อเกิดได้สามารถรู้มื้อเกิดได้นี่นะครับ
อ่าก็คือสิบแปดมือ
อยู่นี่ แม่นครับอยู่นี่นี่สิบแปดมื้อครับ
ครับผมหลังจากสิบแปดมือแล้ว
สิบแปดมื้อปุ๊บเราก็จะเอามาเข้าไว้ในตู้เกิดอันนี้
อันนี้คือตู้เกิด
อันนี้เป็นตู้เกิด
ครับผม
เป็นหยังคือต้องแยกนะครับการฟักไก่ปกตินี่คือตู้ฟักกับตู้เกิดนี่สิอุณหภูมิต่างกัน
ครับผม
แม่นครับถามว่าเอาไว้ในนี่มันเกิดบ่มันก็เกิดด้วยกันครับแต่มันอาจจะเกิดบ่ดีทำให้แยกตู้
ความความแข็งแรงเขา
แม่นครับความแข็งแรงหนึ่งหนึ่งความแข็งแรงสองอ่าความอ่าเขาเรียกว่าความสกปรกเนาะ
ต่างกัน อืม
หมายถึงอ่าการเกิดของลูกลูกไก่นี่มันจะมีหนึ่งขนแล้วก็จะมีหมูเศษเปลือกเศษขี้ไก่เศษเอ่อน้ำเมือกน้ำหยางของไก่ก็อยู่ขันขันสมมุติว่ามันเกิดได้นี่นี่แน่นอนตู้นี่สกปรกแน่นอนเพราะมันก็จะเฮ็ดให้อ่ามีเชื้อโรคอยู่ในตู้แล้วก็อัตราการเกิดก็บ่ดีไก่เกิดมาอาจจะบ่แข็งแรงเพราะมันมีเชื้อโรคสะสมในตู้เนาะก็เลยต้องแยกตู้ตู้เกิดครับ
ครับผม
ตู้เกิดก็จะมีอุณหภูมิสามสิบอ่าสามสิบอ่าสามสิบหกจุดห้าถึงสามสิบเจ็ดอ่าความชื้นก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบอ่าถึงเจ็ดสิบห้า
ความชื้นเขาจะสูงกว่า
อันนี้อันอันนี้อุณหภูมิต่ำกว่าตู้เกิดเออตู้ตู้ฟักแม่นครับแต่ว่าความชื้นสูงกว่า
อุณหภูมิจะต่ำกว่า ภูมิความชื้นสูงกว่า
แม่นนะมันมันสิแตกต่างกัน
อ่าคือมันจะแตกต่างกันเนาะ
แม่นครับ เป็นหยังความชื้นคือต้องมันก็ต้องสูงเวลาไก่มันเจาะเปลือกออกมาปุ๊บมันสิอ่ามันสิเฮ็ดให้ตัวลูกไก่บ่แห้งก็สามารถฟักได้ง่าย
ครับผม
แล้วตัวนี้นี่เวลาเกิดปุ๊บนี่เราก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายก็คือเอาไก่ที่เกิดออกไปหมดแล้วก็เอาออกเอาตู้นี้มาล้างแล้วก็มีการฆ่าเชื้อนะครับด้วยน้ำยาฟอร์มาลินกับด่างทับทิมอันนี้สิเป็นด่างทับทิม
ครับผม
นะครับจะเป็นอัน การรมควันฆ่าเชื้อ นะครับ
อืม
ทุกสัปดาห์
ครับผม
เพราะว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดทุกสัปดาห์คือไก่ที่เกิดมานี่มันก็คือยังเด็กน้อยเกิดใหม่ คันเด็กน้อยคันไก่มันเกิดมาแล้วมันเจอสภาพตู้ที่บ่สะอาดมันก็ส่งผลต่อต่อสุขภาพไก่ พวกเอาไปเลี้ยงต่อก็สิบ่อันนี้ครับ อันนี้ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อไก่เกิด
อ่ามือใกล้เกิดพอดี
นะครับ แม่นมื้อไก่เกิดพอดี
ครับผมแล้ว เขาเอาไว้ไว้นี่จักมือครับเขาเอ่อถึงสามารถส่งลูกค้าได้ครับ
อ่าอยู่ในนี่ก็สิอ่าประมาณ อ่าเกิดแล้วก็ส่งเลยครับ
เกิดแล้วก็ส่งเลย
แม่นครับก็อยู่หนึ่งหนึ่งถึงสามวัน
อืม
แม่นครับก็จะลูกไก่ก็สิอ่าตัวใหญ่อุดมสมบูรณ์
ครับผม ก็คือหลังจากสิบอ่าสิบแปดวัน เอามาไว้นี่
ครับ
จักมือเขาจึงอ่าออกออกมาเป็นตัวสิครับ
สามมื้อครับ
สามมือ
สามมื้อก็
สามมือออกเลย
แม่นครับ
ครับผม
อันนี้ขาวๆนี่คือไก่ชิกกี้ครับไก่สวยงาม
ไก่สวยงาม
แม่นครับเอามาฟังไว้
อันนี้คืออันนั้นคือประดูหางดำ
แม่นหมู่นี้ก็คือปลาดูหางดำ
อืมครับผม
แม่นครับ ครับก็สิ อันนี้
อันนี้คือลูกค้าจองไว้หมดไปครับนี่
อันนี้จองหมดแล้วครับ
จองหมดแล้ว
อันนี้ก็จะไปส่งเพิ่นมื้อนี้นะครับช่วงช่วงบ่ายแม่นครับช่วงบ่าย
ส่งเพิ่นมื้อนี้พร้อม ครับผมอืมครับผม
อันนี้ก็ส่งเขา
จักตัวครับทั้งหมดนี่ครับไอ้ครับ
อ่าอยู่นี่ประมาณสามร้อยกว่าตัว
สามร้อยกว่าตัว
แม่นครับเพราะว่าช่วงนี้นี่ อ่าอัตราการผลิตลูกไก่ของเฮานี่อยู่ประมาณสามร้อยตัว สามร้อยถึงห้าร้อยตัวนี่ครับ
ครับผมเพียงพอต่อลูกค้าป่ะครับตอนนี้
อ่าถามว่าเพียงพอบ่ตอนนี้บ่เพียงพอ
บ่เพียงพอเลย
แม่นครับเพราะว่า ลูกไก่มันเกิดน้อยแต่คันสมมุติว่าชุดนั้นที่เราไปเบิ่งในอ่าวิดีโอว่างหันนี่ คันชุดนั้นเกิดนี่น่าจะเพียงพอเพราะว่าชุดนั้นก็สิอยู่ประมาณ
ครับ
อ่า หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ตัว
ครับผม
นะครับก็สิเข้ามาฝักในตู้ฝักใหญ่นี่ครับ
อืมอันนี้ที่มีตู้สำรองด้วย
อันนี้เป็นตู้ฝักใหญ่ตู้นี้ใช้ได้ประมาณสาม
ครับผม
สามพันห้า
สามพันห้า
สามพันห้าร้อยฟอง
อันนี้ สั่งเขาเฮ็ดหรือว่า
อันนี้เฮ็ดเองครับอันนี้เฮ็ดเองแม่นครับเฮ็ดเอง
จังไดครับเนี่ยเฮ็ดเอง เฮ็ดเองกับมือเลยเลยบ่
แม่นครับเฮ็ดเองกับมือเลยครับ
เฮ้ย
แม่นกะเฮ็ดเอง
บ่ธรรมดาเลยครับนี่
แม่นครับอันนี้เป็นตู้ฝักไข่เฮ็ดเองก็จะมี ระบบ กับไข่อัตโนมัติด้วยกัน
อืมครับผม
แม่นครับแม่นครับ
เฮ็ดเองเลย
เฮ็ดเองเลยครับ
ต้นทุนเท่าไหร่ครับ
ก็จะอยู่ประมาณอ่า น่าจะบ่ถึง สามหมื่น นะครับ
ไม่ถึงสามหมื่น
แม่นแต่การซื้อเขานี่ก็น่าจะ หลายบาท
หลายบาทว่ามันใหญ่แค่เนาะ
แม่นมันไงอันนี้ก็เป็นระบบกับไข่กันครับกับไข่อัตโนมัติกัน
อืมครับผมโอ้นี่สุดยอดครับทำตู้ฝักไข่เองด้วยครับ
ครับ แม่นครับ
ครูตาว่าธรรมดาด้วยนี่ครับนี่
แต่สำหรับเกษตรกรผู้ใดที่ว่าหัดเลี้ยงใหม่ ก็สามารถเฮ็ดตู้ฟักเองก็ได้กันครับแต่ว่าจะเป็นตู้ฟัก
ครับผม
ขนาดน้อย หรือว่าเอาอ่า เอาเอ่อเอาไอ้ ลังลังเองแล้วก็เปิด
ครับผม
เปิดหลอดไฟใส่จังซี่ก็ได้เด้
อืมอุปกรณ์เขามีอะไรครับครูต้านี่ข้างในนี่
อ่าอุปกรณ์ก็จะเป็นอ่าบอร์ดนี่แหละครับเขาใช้ทั่วไปก็จะเป็นบอร์ดอ่า เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งแปด ดี นี่นะครับเป็นบอร์ด
ครับผม
ตัวนี้ก็สามารถอ่า สั่งซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ต
ครับผม
แม่นข้างในก็จะเป็น อ่าบ่มีหยังแต่ว่าผมก็สิเสริมเป็นพวกไอ้ magnetic เข้าไป
ครับผม
เพราะว่าเวลา การอ่าซับปิดเปิดไอ้หมู่ไอ้ไอ้ตัวขดลวดทำความร้อนนะครับ
ครับผม
เพราะว่ามันตู้ใหญ่มันมีขดลวดกินกำลังวัตต์หลาย
ครับผม
ก็ต้องใส่ magnetic เข้าไปเพื่อที่ รักษาตัวนี้อายุการใช้งานมัน มันยาวขึ้นนี่นะครับ
ครับผม แล้ว
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นวัดความชื้นวัดอุณหภูมิ
ครับผม
สองตัวนี้ครับมีพัดลมดูดอากาศออกไป
ครับผม
เวลาอุณหภูมิเกินก็จะมีพัดลมดูดอากาศออกไปครับ
รับเฮ็ดบ่ครับนี่
อ่าบ่ได้รับเฮ็ดครับแต่ว่าก็อยากอยากเฮ็ดอยู่
ครับผม
ก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องเกษตรกร ผู้ใดที่สนใจก็สิราคากันเองก็สิอยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าก็ยังหาเวลาเฮ็ดบ้านได้
ครับผม ครับผมอ่าครับผมเดี๋ยวครับคลิปนี้ก็
ครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอ่อเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปเอ่อช่องวิถีเพื่อนเกษตรนะครับผมอย่างไรก็ ขอบคุณ ครูต้าหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ